สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับ โอ้ยังไม่รู้เลยครับพี่ ครับรอไฟน่าจะมาเมษาแหละครับ ขับเขายังไม่เสร็จเลยครับ วันนี้มาลองสนามครับ ลองสนาม <coughs> ยังไม่ได้เปิดนะครับสนามยังไม่ได้เปิดแต่ว่าลอง ลองเล่นให้หญ้ามัน ครับผม ใครโทรมา อันนี้สนามหนึ่งมาดูสนามสองครับ อันนี้มา สนามสองสนามสอง สนามสองครับอันนี้ นี่สนามสองนะครับ <coughs> นี่มาลองเล่นครับลองทดลองสนามยังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่ได้เปิดนะ แต่ว่าเล่น ลองเล่นดูก่อน <coughs> นะครับ ขับเขายังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวถ้าแจ้งทางเป็นทางไกลครั้งนะครับเปิดแล้วนะครับผมสำหรับใครอยากมาเล่น ติดต่อมาได้เลยตอนนี้ยังยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะครับอันนี้คือแค่ มาลองสนาม <coughs> นะฮะมัน ให้หญ้ามันให้ให้เม็ดเม็ดยางมันยุบแล้วก็ทีเดียวเติมเม็ดยางอีกรอบหนึ่งครับสนามจะนุ่มกว่านี้ครับ แล้วนั่นบอลอะไรนะ มาบรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมาก บรรยากาศตอนนี้ได้เลยตอนเย็นนี่ดีมากนะครับ ตอนนี้เหลือคือมันแค่แบบมันยังไม่ได้ปรับที่มันยังไม่ได้ถมเอาไซมาลงครับมันก็เลยดูแบบเป็นโคลนเยอะไปหน่อย มันก็ยังไม่เสร็จนะถ้าเสร็จนี่คือได้เลย ครับผมโอเค บรรยากาศดีมากครับโอเคครับเพลงนี้ก่อน ไลฟ์สดคร่าวๆครับผมไว้เจอกัน